EcocomShop จำหน่ายอุปกรณ์ระบบโทรศัพท์และอุปกรณ์ระบบ call center ครบวงจร Headset Call Center วี ที ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ Mono ชุดหูฟังมีไมค์แบบหูเดี่ยว ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการทำงานของ Call Center หรืองาน Contact Center โดยเฉพาะ ด้วยฟังก์ชันครบครันที่อำนวยความสะดวกแก่การใช้งานของ agent Headset Call Center วี ที ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ Mono มีระบบตัดเสียงรบกวนโดยเฉพาะ โดยตัวไมโครโฟนกรองเสียงสามารถตัดเสียงรบกวนแบบ Ultra ได้ดีเยี่ยม ปรับหมุนได้ สามร้อย องศา เพิ่มความสะดวกสบายและยืดอายุการใช้งาน พร้อมฟังก์ชัน Auto Mute ที่สามารถปิดเสียงอัตโนมัติ เมื่อไมโครโฟนหมุนไปที่ หกสิบ องศา ถึงลบหกสิบ องศา คลื่นความถี่แบบ Broad Band ทำให้เสียงฟังดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ป้องกันการได้ยินด้วยเทคโนโลยี Active Protection รูปลักษณ์สวยงาม น้ำหนักเบา พื้นผิวเคลือบเงาด้วยเทคโนโลยี Nano Plating Headset Call Center วี ที ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ Mono เป็นชุดหูฟังพร้อมไมค์คุณภาพ สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้หลากหลาย เช่น ยู เอส บี เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก Jack สามจุดห้า mm ใช้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android Jack สองจุดห้า mm ใช้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์รุ่นเก่า RJ9 ใช้เชื่อมต่อกับ ไอ พี Phone ทุกยี่ห้อ สินค้ารับประกัน สอง ปี จะส่งฟรีทางเคอรี่หรือ อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดสินค้าได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ecocomshop ดอท เน็ต หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม หก สี่